สวัสดีครับทุกคน วันนี้ผมจะมาบอกเคล็ดลับเปิดร้าน Etsy ง่ายนิดเดียว เริ่มเลย หลายคนอาจจะคิดว่ามันยาก แต่จริง ๆ แล้วไม่ยากอย่างที่คิดครับ เริ่มต้นง่ายๆ เข้าไปที่ etsy dot com กดเปิดร้านค้าของคุณ กรอกข้อมูลส่วนตัว เลือกชื่อร้านที่โดนใจ คิดคอนเซปต์ให้ชัดเจน เพื่อน เฮ้ย แล้วต้องขายอะไรดีวะ ของ handmade ไง งานฝีมือที่เราถนัด หรือจะเป็นพวกของวินเทจของสะสมก็ได้นะ ถ่ายรูปสินค้าให้สวย ดึงดูดใจ เขียนคำอธิบายให้ละเอียด บอกรายละเอียดสินค้า ราคา ค่าส่งให้ชัดเจน ที่สำคัญอย่าลืมตั้งราคาให้เหมาะสม กำไรต้องมา หลังจากนั้นก็โปรโมทร้าน แชร์ไปตามโซเชียลมีเดียต่างๆ บอกเพื่อน บอกญาติ ให้ทุกคนช่วยกันสนับสนุน เห็นไหมครับ เปิดร้าน Etsy ง่ายนิดเดียว แค่มีความคิดสร้างสรรค์ มีสินค้าที่น่าสนใจ และมีความตั้งใจจริง แค่นี้ก็เริ่มต้นสร้างรายได้ออนไลน์ได้แล้ว ลองทำตามกันดูนะครับ รับรองปังแน่นอน